คนนี้จะว่ามีนักสั่งทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง XD GAMER นะครับอ่าวันนี้ผมก็จะมารีวิวอ่าสไลด์ชิเคมบาจินะครับเป็นตัวที่เข้ามาอัปเดต Bleach ตัวใหม่ล่าสุดนี้เลยนะครับ นี่เลยนะที่เพิ่งเข้าตู้มาเลยนะครับ แบบสดๆร้อนๆเลยนะครับ ตอนนี้เลยนะ ในเวลาตีห้านะครับ โอเคครับก็ อ่ะเดี๋ยวเราไปรีวิวกันเลยนะครับ ว่าตัวมันเป็นยังไงเนาะเลเวล อยู่ที่ แปดสิบ นะครับ ไปกันเลยนะครับ โอเคครับ ก็เข้าเกมมาแล้วนะครับ ก็ถึงการรีวิวเคมบาจิแล้วนะครับ เเป็นตัวยืนพื้นเนาะเออเป็นตัว mythic นะครับ ตัวยืนพื้นที่เพิ่งอัปเดตเข้ามาใน Bleach อ่า patch ใหม่นี้เลยนะครับ ก็อ่ะปั๊มตั้งก่อนเลยแล้วกัน ค่าวางเริ่มต้นนะครับที่ใช้เงินนะ ก็อยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อย นะครับ ก็รอเว็บรีนะครับ อ่าวางไปเลยนะครับ อ่ามันเป็นตัวที่มันตีทรงกลวยเนาะ ก็ระยะประมาณนี้เลยครับ ยังไม่ Evo นะเลเวลแปดสิบ นะครับ base damage เริ่มต้นก็ วางเริ่มต้นเลยนะครับ ก็อยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยสิบ นะครับ แล้วก็ cooldown การโจมตีนะครับจะอยู่ที่ เจ็ดจุดห้า นะครับ แล้วก็ อ่าระยะนะครับจะอยู่ที่ สิบเจ็ดจุดห้า เนาะก็ประมาณนี้นะครับ ตีเป็นทรงกลวยอย่างนี้เลยนะครับ ขั้นต่อไปนะครับก็ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ เพิ่ม damage ขึ้นมานะก็อัพไปเลยนะครับ แล้วก็ปั๊มตั้งต่อ ก็โอเคครับก็ประมาณนี้นะครับ ก็ damage อยู่ที่ สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า นะครับ แล้วก็ cooldown การโจมตีอยู่ที่ เจ็ดจุดศูนย์ นะครับ แล้วก็ระยะอยู่ที่ สิบแปดจุดศูนย์ เนาะก็อยู่ที่ สิบแปดวินั่นเองนะครับ อัพขั้นต่อไปนะครับจะอยู่ที่ สองพัน เนาะอัพไปเลยนะครับ ก็ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนไปเยอะเลยนะครับ ยังไม่มีเปลี่ยนไม่มีอะไรเปลี่ยนไปเลย ถ้าเทียบกับตัวอื่นผมว่าตัวนี้วางต้นเกมยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนาะ โอเคก็ขั้นต่อไปนะครับอยู่ที่ สองพันห้าร้อย นะครับ แต่ก็อัพถูกนะ อ่าสองพันห้าร้อย นะครับ ก็ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปนะครับ แต่ อัพมาถึงขั้นที่ สาม แล้วนะครับ ก็มี skill ใหม่เพิ่มขึ้นมานะครับ damage ถือว่าเพิ่มมาเยอะเหมือนกันนะครับ เพิ่มมา สี่พันห้าร้อย เลยนะ แล้วก็ cooldown จะอยู่ที่ หกจุดห้า วินะครับ แล้วก็ระยะอยู่ที่ สิบเก้า เนาะ ก็ประมาณนี้นะครับ ขั้นต่อไปนะครับจะอยู่ที่ สามพันห้าร้อย นะครับ อัพไปเลยนะครับ มีท่าใหม่เพิ่มขึ้นมาด้วยนะครับ ตีเป็น cycle เอ โอ อี แล้วนะ โอเค มันเปลี่ยนตีเป็น cycle เอ โอ อี แล้วนะครับ ก็ประมาณนี้เลย นี่เลยนะครับ เป็นท่ากระโดดขึ้นมาแล้วก็จิ้มลงพื้นเลยนะครับ อ่าผมยังไม่ให้ดูทุกคน ยังไม่ให้ทุกคนดูท่าแรกเลยนะครับ อ่าเดี๋ยวผมดูท่าแรกเลยแล้วกัน นี่ท่าแรกนะครับ คือการปาดแบบ ขึ้นทรายนะครับ เหมือนปาดขึ้นทรายไปเป็นแบบแถวตรงนะครับ เป็นแถวกล้วยแบบนี้เลย เป็นแถวตรงแบบนี้เลยนะครับ skill ขึ้นทรายเนาะ นี่เป็นแบบนี้เลยนะครับ อ่าดูกันใหม่นะครับ นี่เลยก็ประมาณนี้นะครับ โอเค ก็ขั้นต่อไปนะครับ จากตัว อัพขั้นที่ห้านะครับ จะอยู่ที่ ห้าพันสองร้อยห้าสิบ นะครับ อัพไปเลยนะครับ อันนี้ก็อัพมาถึงขั้นที่ห้าแล้วนะครับ damage อยู่ที่ แปดพันสี่ร้อย นะครับ ยังไม่เปลี่ยนท่านะครับ แต่ตีเป็น cycle เอ โอ อี ถือว่าวงกว้างอยู่นะ ก็ระยะเพิ่มขึ้นมานิดหน่อยนะครับ แล้วก็ cooldown อยู่ที่ หก วินะครับ ยัง อ่ายังไม่ตึงสักเท่าไหร่นะครับ อ่าอาจจะเก่งก็ได้อัพในขั้นต่อไปแล้วกัน อัพขั้นต่อไปนะครับ อยู่ที่ หกพัน นะครับ อัพไปเลยนะครับ เราจะไปแบบรวดเร็วเลยนะครับ โอเคครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับ ก็ damage อยู่ที่ หมื่น แล้วนะครับ damage ขึ้นมาหนึ่งอยู่ที่ หมื่น แล้วนะครับ แล้วก็ cooldown หกวินะครับ range การโจมตีก็ประมาณ ยี่สิบเอ็ด นะครับ ยี่สิบเอ็ด เลยนะ เคมปาจินะครับ ตัวนี้อยู่ที่เลเวล แปดสิบ นะครับ ก็ประมาณนี้เลยเนาะ damage ก็ประมาณนี้เลย ก็ขั้นต่อไปนะครับ อ่ะ อัพแล้วตั้ง ขั้นต่อไปนะครับ อยู่ที่ หมื่น นะครับ ตอนนี้ยังไม่มีตังค์อัพเนาะ เดี๋ยว กอไปเลยแล้วกัน โอเคครับ ก็ถึงตังเรามีตังแล้วนะครับ อ่ะ เรามีตังแล้วนะครับ ก็อัพไปเลยนะครับ หมื่น นะครับ อัพไปเลย ก็ damage เพิ่มขึ้นมานิดหน่อยแล้วครับ แล้วก็ cooldown การโจมตีก็เท่าเดิมนะครับ ระยะก็ประมาณนี้เลยนะ โอเค ก็ยังไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ยังไม่มีอะไรมาก ท่าก็ยังเหมือนเดิมนะ ยังหมุนตัวตีอยู่เหมือนเดิมเลยนะครับ นี่ไง หมุนตัวฟันด้านหลังครับ เหมือนอิจิโกะเลย โอเค ขั้นต่อไปนะครับ อยู่ที่ หมื่นสองพันห้าร้อย นะครับ ก็อ่ะรอมันฆ่ามันชุดนี้ก่อนแล้วกัน อ่าจะอัพได้นะครับ ยังไม่ยังไม่เห็นแบบมีวิแวว skill ใหม่มาเลยนะครับ ยังไม่เห็น skill ใหม่มาเลย อืม ตัวนี้อาจจะมี skill ใหม่ก็ได้นะครับ อ้าวเต็มแล้วนะครับ โอ้โห อัพได้แค่แปดขั้นครับโอ้ยแปดขั้นก็เยอะนะ อ่า อัพได้แปดขั้นนะครับ เป็นตัวที่ ยืนพื้นผมว่าระยะเป็น mythic ทั่วไปเลยนะครับ เป็นตัวแบบระยะ mythic ทั่วไปเลยนะ แต่ถ้า Evo ก็อาจจะเก่งขึ้นกว่านี้นะครับ เป็นตัว damage ธาตุแสงเนาะ โอเคครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ นี่มี cooldown ก็หกวินะครับ แล้วก็ อ่าพลังการโจมตีนะครับ อยู่ที่ หมื่นสี่พันหนึ่งร้อยแปด นะครับ เลเวล แปดสิบ เนาะ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็วางได้ อ่าวางได้สี่ตัวนะครับ เหมือนกันเลยนะ โอเคครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวเคมปาจินะครับ ก็ใครที่ชอบหรือว่าใครที่อยากดูผมต่ออีกนะครับ ก็เดี๋ยว ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้กันเนาะผมจะได้ทำคลิปสนุกๆออกมาให้คนดูดู หรือว่าทำคลิปรีวิวออกมา บอกคนดูนะกันนะครับ ว่าเป็นตัวไหนดีบ้างไม่ดีบ้างอะไรอย่างงี้เนาะก็ฝากทุกคนด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย